สวัสดีครับ ผมอัศนีจาก STEK Automotive เรามาอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีอยู่ที่ร้าน Whips Car Detailing อยู่ที่โรบินสันที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ที่นี่ครับหลังจากที่ได้มีการให้บริการเรื่องฟิล์มใสกันรอยมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ปัจจุบันได้มีการอัปเกรดตัวที่เป็นฟิล์มนิรภัยกระจกบานหน้า ซึ่งกำลังเป็นที่ยอดฮิตอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งคุณขวัญเจ้าของร้านคนสวยครับได้เอา product ตัวนี้เข้ามาอยู่ในร้านด้วย สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจฟิล์มกันรอยกระจกบานหน้าอยู่ เพราะว่าแน่นอนครับว่าการก่อสร้างถนนหนทางของจังหวัดลพบุรีก็ยังมีอยู่ เกือบทุกที่ ดังนั้นกระจกอาจจะเป็นรอยได้ และแน่นอนครับด้วยความปลอดภัยทุกขั้นตอนของการทำรถที่นี่ไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบเซรามิกเคลือบแก้ว ติดฟิล์มกันรอยรถยนต์แล้วก็ติดฟิล์มนิรภัยบานหน้า ที่นี่มีให้ครบนะครับว่าจะเป็นเครื่องตัดฟิล์มขนาดใหญ่ที่พร้อมตัด pattern ของรถทั้งคัน เพื่อเอาไปติดตั้งบนรถของท่านอย่างปลอดภัยครับมีทุกรุ่นนะครับจะสังเกตได้ว่าที่นี่ทุ่มทุนครับลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง เพื่อความสบายใจของลูกค้า และก็ความ รวดเร็วของการติดตั้งไม่ต้องรอนานครับมาที่นี่ได้เลยครับ และที่สำคัญนอกจากปกป้องกระจกแล้วปกป้องตัว body ด้วย STEK Dyno Series ไม่ว่าจะเป็น Dyno Shield Dyno Pure Plus Dyno Light ตามงบประมาณที่ท่านอยากได้นะครับ เพราะว่าที่นี่มีบริการครบ มีห้องติดตั้งปลอดฝุ่น มีทีมงานติดตั้งมืออาชีพ รับรองครับว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังสำหรับตัวแทนติดตั้งฟิล์ม STEK Automotive ประจำจังหวัดลพบุรี Whips Car Detailing แล้วเจอกันรอบหน้าครับ สวัสดีครับ